สวัสดีค่ะ มาจากส้มตำเหมือนเดิมจ้ะวันนี้โมไม่ได้ตำเองเด้อจ้ะ วันนี้สั่งเอา แล้วก็เป็นตำ ปูม้า เล็บมือนาง สีไม่เผ็ดเลยอ่ะทุกคน สั่งว่าเป็นปานกลางเนาะ อันนี้วันนี้โมจะใส่ซอสกับ ขนมจีน เคยกินไหม ซอสแม็กกี้กับขนมจีน อร่อย รสชาติแบบเด็กน้อยอ่ะ มาเริ่มเลยจ้ะ สั่งเขาเผ็ดปานกลางมันไม่เผ็ดสำหรับโมเลยอะ โมนึกว่าจะแบบว่า เออเผ็ดไม่อยากกินเผ็ดมากไงหน้าก็สด อืม แต่ก็อร่อย นี่คอสซื้อจากเซเว่น อืม ปูมาก อืม ปูม้าก็หวานดีจ้ะ วันนี้ขี้เกียจไปตลาดห้วยขวาง ปกติคือถ้าถ้าอยากกินอ่ะมันจะมีอยู่ร้านหนึ่ง ถ้าใครเคยไปห้วยขวางนะ ร้าน ชื่อว่า อ่าขาหมูสิริชัยเขาก็จะมีอ่า อ่าข้าวขาหมู ถ้าใครถ้าใครไปบ่อยอ่ะจะรู้ ก็จะมีข้าวขาหมูแล้วก็ ส้มตำยำลาบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขนมจีนผักบุฟเฟ่ต์ อืม เราชอบไปเดินแล้วก็ ต้องไปจบที่ร้านนั้น ตำปูม้าอร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยมาก อร่อยที่ปูปูสดปูอร่อยปูเขาอร่อยมาก เออแล้วโมก็ไปนั่งกินคนเดียวอะ แล้วก็สั่ง เอ่อขนมจีนน้ำยาป่า แล้วก็ ส้มตำปูม้า แล้วก็ผักก็หยิบฟรีเลยจ้า อืม ผักเขาก็จะมีบริการบุฟเฟ่ต์เขาก็จะให้หยิบ เขาก็ ก็จะเป็นกะละมังอยู่ข้างหน้าเลย โมก็ไปหยิบกินกินกับส้มตำโอ้ยกินคนเดียวอย่างอร็ดอร่อย จนยายเจ้าของร้านบอกมากินคนเดียวบ่อยจังเลย อืม อืม ขนมจีนติดเสื้อ ไปคนเดียวมันก็สะดวกสบายดีนะทุกคน มันไม่ต้องรอใครแหม เออ อยากกินอะไรก็ ก็สั่งก็กินเองคนเดียว ไม่ต้องมี ไม่ต้องคอยมาถามคนอื่นว่าแบบ เออ อันนี้ชอบไหมชอบไหมอะไรเงี้ย มันก็สะดวกดีจนทุกวันเนี้ยเหมือนอยู่คนเดียวแล้ว สบายใจกว่า อืม ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วนะ <laughs> จริงๆ ก็มีแหละ แต่ก็คือ เออ เวลาอยากไปไหนก็ไปเองคนเดียวก็ได้อะไรเงี้ย อืมเล็บมือนางอืมค่ะอืมเมื่อก่อนตอนสมัยเรียนนะ ไปไหนก็ไม่กล้าไปคนเดียวเขินใช่ไหมทุกคนเป็นป่ะ เราก็ไม่ใช่เป็นคน introvert นะ เราก็เป็นคนแบบสนุกสนานอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีสังคมเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ต้องมีเพื่อนไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง อันนี้พอ พอแบบ อ่ะ เพื่อนที่สนิทก็คือก็แยกย้ายกันไปก็ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆ อะไรเงี้ย เราก็ไปเองหน่อยได้คนเดียวได้ แล้ว ไม่เขินไม่อาย ไปตลาดห้วยขวางอะ นั่งแทะ ไอ้ นั่งแทะปูม้าคนเดียว <laughs> ไม่แคร์ค่ะ ไม่สนค่ะ อร่อย เออ แต่เมื่อก่อนไม่ได้นะ ชวนเพื่อน ถ้าเพื่อนแบบไม่ว่าง ก็ไม่ไป เออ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  วันหลังวันหลังอะไรเงี้ย แต่นี่คือถ้าอยากไปก็นั่งวินไปจ้าคนเดียว โมนั่งวินนะ จากลาดพร้าวไปห้วยขวาง ไปกลับก็ ร้อยนิดๆ อืม เที่ยวละห้าสิบ เที่ยวละห้าสิบบาท อืม นั่ง <coughs> นั่งวิน โอเคค่ะทุกคน สายเข้าไปแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ แซ่บๆเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย